สบายดี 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 เอฟ ซี ที่ฮักทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้บ่าวนนท์กะ ที่ใดพี่น้อง มาอยู่ทงอยู่ท่าที่ใดอยู่ไร่อยู่นา เอางัวมาเลี้ยงพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกซุมื้อซุมื้อ ยามดำนาบ่ตกได้ มันจะคนหญ้าดำนาแล้วก็ตก ที่แหละพี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนบ่เอื้ออำนวย ยามเฮ็ดนาผัดฝนบ่มี กาตายเบิด บัดเช้าดำแล้วผัดฝนตกบัดนี้ ฝนบ่ตกถูกต้องตามฤดูกาล แม้กระทั่งบ้านเฮานี่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เลยพี่น้อง ต้นไม้ใหญ่นี่บ่ได้อึดนี่ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ อยู่บ้านเฮายังมีความอุดมสมบูรณ์ ทรัพย์ในดินสินในน้ำ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวพี่น้องเอ้ย เป็นคำเว้าของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นแหละ เพิ่นบอกสอนฮะ กล้องก็สิสั้นๆหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มาเลี้ยงงัวมื้อนี้ มาอยู่บ้านก็บ่มีหยังเฮ็ด เลี้ยงงัวเปลี่ยนพ่อเนาะ แต่เก่าก็สิคือสิแม่นเพิ่นแต่ยามเราบ่อยู่ บัดนี้เรามาอยู่บ้านเราก็เลี้ยงเปลี่ยนเพิ่น งัวงัวก็มีแต่แต่ ตัวหุ่นสลิมสลิมนะพี่น้อง หุ่นดีมิดแกน มีแต่นางงามทั้งหมดนี่ ไปไปย่าง พี่น้องตัวนี้สี เป็นต้นไม้ง่ายเนาะเป็นต้น ต้นไห้ สมัยเรายังน้อยเกิดมาก็เห็นโลดต้นนี่นะ อายุก็ประมาณสี่สองสามร้อยปีนี่แหละเนาะพี่น้องแต่ว่า ปีกายนี่แหละลมพายุมาแล้วเพิ่นโค่น โค่นลงนี่แต่ก้าวนี่ลงป้าลงกระท่ามนี่ บ่ได้ยากบ่ได้ย้านหลง คันบ่จื้อทางก็เลี้ยวเบื้องต้นนี่ก็รู้จักทางมาโลดพี่น้องเอ้ย กูมื้อนี้โอ้ยลงไปก็อยากหลงเด้อ เบิ่งความง่ายของเพิ่นสูงก็สูง สี่ห้าร้อยเมตรพู้นพี่น้องเอ้ยสูงกว่าหมู่หมดในโขงเขตนี่ เป็นต้นไม้ใหญ่ เบิ่งความอุดมสมบูรณ์พี่น้อง โอ้หน่อไม้โอ้สำรูปสำราบอยู่ หน่อไม้หน่อตอกบ่อึด อยู่บ้านนี่ ว่าแต่ยากแบกเสียมเข้าป่าโลด อืมมีแต่หน่อไม้หน่อมัน อืม บ่สู้มีดอกคลิปกะโดนๆจะคิดเฮ็ดเทื่อ เฮ็ดไปก็บ่มีคนเบิ่งพี่น้องเอ้ย นะครับผมมี เอฟ ซี เนาะ ไปไปไป ลงลุ่ม โอ้ยเหยียบตม ป้านี่นะยามเฮ็ดปวกออกนี่บ่ได้อึดได้ยากเลยพี่น้อง ให้สังเกตเบิ่งต้นม่วงเด้อนี่ ต้นม่วงเด้อนี่นะ ยังสูงต้นม่วงไข่พี่น้อง ยังสูงใหญ่ป่านนี้ ต้นไม้แต่สมัยปู่ย่าตายายพุ่นแหล้วเนาะเพิ่นปลูกไว้ ตัวนี้ก็สิเป็นตากาพี่น้องเพิ่นบ่ทันดำปลูกทุ่งนาเพิ่นก็ เพิ่นนั่นก็ตกกาตายหมดเลยเพิ่นตกไม้ เพิ่นว่าสิดำแต่ยังบ่ทันดำ เบิ่งเอาความแห้งแล้งของบ้านเฮาปีนี้ ภาพฝนชลทานบ่เอื้ออำนวย ผู้ใดดำก็ได้ดำก้นหมู่ผู้กับเจ้า นาลุ่มแน่ ผู้ใดนาเทิงก็โอ้ย หาน้ำสีดำก็ยาก ใกล้สิฮอด บ่อนเลี้ยงเลยพี่น้องเอ้ย ฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาแล้ว เบิ่งไปสิแหละ มือใหม่เนาะ ยังบ่เก่งปานใด อืม ฮอดเดินแล้ว โยโยโย่ สิแหละพี่น้อง วิถีชีวิต การเป็นอยู่ กองสิสั้นหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าก็เฮี้ยนบ่มีบ่ค่อยมีหญ้าดอกแถวนี้ เพราะว่างัวหลายงัวควายควายก็ ไผก็มาเลี้ยงแถวนี้เนาะ บ่มีบ่อนเลี้ยง ตรงตรงตรงนี้เนี่ยสิเป็นที่นาของ ประชาชนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่เฮ็ดเพราะน้ำท่วม เพิ่นก็ปล่อย ปะไป อืม อืมขอโทษขออภัย อืม ธรรมศาสตร์บ้านนา อืม อย่างอร่อยอร่อย อืม อืม ยามฝนตกมานี่เฮ็ดเพิ่งเฮ็ดตับเต่านี่ออกแถวนี่แหละพี่น้องนี่ ในเงาเต็มคนเพิ่นมาเก็บ แต่เฮาบ่ได้มาบ้านเนาะช่วงนะ ก็เลยบ่ได้มีบ่ได้ค่อยเก็บบ่ได้อยู่บ้าน อืม เป็นเดินหญ้าธรรมดานี่แหละ หน่อไม้หน่อตองค่ะบ่อึดเด้อพี่น้องอืมมีแต่ป้าหน่อไม้ขอบเขตนี่นะ คือบางบ่อนนี่เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้แห้งเนาะ โดนมีนายทุนเพิ่นมารับซื้อแต่ แถวบ้านเฮาเพิ่นบ่มีคนมารับซื้อเพราะว่ามันอยู่เขตห่างไกลซอกหลีกเนาะ อืมมีแต่ป้าหน่อไม้ทั้งหมดในเทิงนี่ มื้อหน้าสิพาเข้าไปเลาะเบิ่งเด้อ ฟ้าก็สิครึ้มๆแน่ฝนสิตกมามื้อใดก็ฝนตกงาม จังใดเบิ่งแล้วก็ ฝาก เป็นกำลังใจให้เฮาแน่เด้อพี่น้องฝาก กดไลค์ให้แน่ฝากกดแชร์ให้นำฝากกดติดตามให้พร้อมเนาะเพื่อเป็น แรงเชียร์แรงใจให้เฮามีแรงบันดาลใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป อย่าลืมกด Subscribe ให้เฮานำเนาะ แต่สิบ่มีความรู้ในด้านนี้บ่ได้ เฮ็ดบ่เก่งว่าซั่นซะ แต่ก็พยายามที่สิเฮ็ด เพื่ออยากให้มีคนเบิ่งคนชมเนาะ นี่แหละงัวควายก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง เลี้ยงในครอบครัว พอได้เบิ่งได้แยง บ่หลวงบ่หลายคือผู้อื่นเพิ่นดอก ธรรมศาสตร์บ้านนา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี